สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิว Scout Predator นะครับ ของค่าย NECA จากหนังเรื่อง Predator ภาค สอง นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ตัว City Hunter นะครับ ที่เป็นตัวหลัก อันนี้เป็นตัวรองที่ออกมาในช่วงท้ายของหนังนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนิดนึง อ่า ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวกันเลยครับ ไป ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวกล่องกันก่อนครับ นี่หน้ากล่องอ่าจะเป็นรูปแบบสไตล์ของ NECA นะครับ ใครสะสมก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นเป็นลายเส้นเป็นภาพวาดนะครับ จากหนังเรื่อง Predator สอง นะครับ จะเป็นฉากเหมือนแบบเหมือนอยู่อยู่ในเมืองนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ตัว City Hunter ด้านข้างจะมีอย่างนี้นะครับ เป็นแค่โลโก้หนังนะครับ Predator สอง สามสิบ ปีนะครับ สามสิบ ปี Anniversary อ่าเป็นตัวที่สองหรือเปล่า Ultimate Scout Predator พลิกมาด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว Scout นี่ท่าทางมันแบบเหมือนเหมือน sniper เลยนะครับพลแม่นปืน อันนี้ก็น่าจะเป็น line up ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจากภาคไหนกันบ้าง อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปิดนะครับ เป็นเปิดแบบฝาพับแบบนี้ครับ เป็นบานพับแอดนี่ นี่เป็นภาพแบบสวยๆเลยนะครับ จัดแสงอย่างแจ่มเลย มียิงปืนพลาสมาด้วยหรือเปล่าใช่ไหมอ่านี้จะเป็น Window Box นะครับ สามารถมองเห็นตัว figure ด้านในได้อ่านี่เราจะเห็นว่าด้านในฉากนะครับ อันนี้คุ้นๆ ใครเป็นแฟนยุทธจาเป็นแฟน Predator นะครับ จากภาคสองเนี่ย คุ้นหน้าคุ้นตาฉากในยานตอนท้ายเรื่องแน่นอนครับ เป็นฉากแบบสีส้มๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเราลองดึงออกมานะครับ ดึงได้ไหม นี่ปั๊บ นี่นำมาเป็นฉากได้เลยนะครับ อ่าส่วนนี้จะเป็นของในถาดนะครับมีหัวมีตัวมีอาวุธโอ้โหอาวุธนี้เพียบเลยนะครับนี่ แล้วก็ชิ้นส่วนมือนะครับ ประมาณนี้
ยวดจ่ามาแล้วครับ จับหมุนตัวกันก่อน ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตร อยู่ในสเกลประมาณ หนึ่งต่อเก้า นั่นเองครับ เข้ามาดู detail กันใกล้ๆครับ นี่การลงสีเคลอะๆของหน้ากากนะครับ สวยสมจริง นี่สีด้านหลังนะครับ แล้วก็สีพวกลวดลายตามตัวต่างๆ ดูโอเคเลยทีเดียว อ่า ก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ลวดลายการลงสี texture ต่างๆนะครับ คราบร่องเคลอะๆของหน้ากากนะครับ แบบโหสมจริงมากๆเลย แล้วก็ที่โหประทับใจสุดๆเลยนะครับ แวบแรก เฮ้ย ผมนี่มันเป็นเส้นๆแบบนี้เลย อารมณ์เหมือน Hot Toys นะครับ Hot Toys ก็เป็นเส้นๆแบบนี้ แยกเป็นเส้นๆ ไม่ได้จับตัวเป็นก้อนๆนะครับ ตอนแรกคิดว่า เออเป็นก้อนๆแล้วจะขยับหัวยากนะครับ โอ้แต่นี้เกินคาดครับ งานดีทีเดียว หน้ากากไม่สามารถถอดได้นะครับ อันนี้เพราะมันจะมีชิ้นส่วนที่ถอดหน้ากากมาให้ต่างหากนะครับ แล้วก็ลวดลายตาข่ายนะครับ ไม่ใช่ตาข่ายจริง จะเป็นตาข่ายแบบปั้นนะครับ แล้วก็เพ้นท์สีดำ แล้วก็พวกผ้าต่างๆนะครับ นี่อันนี้กรงเล็บนะครับ สามารถยืดออกมาได้ มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยสีแดงๆนี่ ผมมีความแหลมเหมือนกันนะ นี่ อ่ายืดออกมาแบบนี้ครับ ชิง นะหุบเข้าไป การลงสีแบบโอ้โหสุดยอดนะครับ ไม่ต่างจาก Hot Toys เลย มาดูใต้ฝ่าเท้าครับ จะมีหลุมตรงส้นเท้าด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีฐานให้นะครับ ไม่ไม่รู้จะมีหลุมทำไม ต่อไปเป็นส่วนหัวแบบเปิดหน้ากากของ Scout Predator นะครับ ซึ่งในหนังเราก็ไม่เห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอ้างอิงมาจากไหนกันแน่ นี่เส้นผมก็เหมือนกันนะครับ แยกเป็นเส้นๆแบบนี้ ผมสลวยสวยเก๋ เป็นเดดร็อกนะครับ เป็นเป็นยางนะครับ ผมเป็นยาง ตรงตรงนี้เป็นเขี้ยวนะครับ ตรงบริเวณปากไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ จะมีพวกการลงสีละลวดลายนะครับ บนหัวจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคแหละ อ่าเดี๋ยวเราลองเรามาลองถอดเปลี่ยนกันดูครับ ข้อต่อมันค่อนข้างแน่นนะครับ ต้องใช้ออกแรงเยอะนิดนึงในการถอดเปลี่ยน ในการใส่ก็เหมือนกันนะครับ ต้องกดลงไปแน่นๆเลย ใช้แรงนิดนึงครับ นี่เราก็ได้ส่วนหัวที่เปลี่ยนออกมาเรียบร้อยนะครับดูดุดันเลยนะครับ มีเขี้ยวแบบแหลมๆงงๆมันดูคล้ายๆหมูป่ายังไงไม่รู้ต้นแบบมาจากหมูป่าปะเนี่ย นี่ก็สวยดูดูโหดดีครับนี่ดูมาดูใกล้ๆเลยอืมแต่เสียดายนะครับไม่มีแบบอ้าปากมาให้ด้วย ต่อไปเป็นชิ้นส่วนมือนะครับมีมาให้แค่สามมือสามชิ้นเท่านั้นนะครับอันนี้จะเป็นมือมือแบบไหนนะ อันนี้เป็นมือกำเหนี่ยวไกปืนนะครับจับด้ามปืนนี่เอง จะมีข้อต่อติดมาให้ด้วยนะครับข้อต่อจะทำได้แค่กระดกขึ้นลงเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่เหมือนบอลจอยนะครับ จะเป็นทิศทางเดียวกัน เนี่ย มือชิ้นต่อไปครับอันนี้จะเป็นมือจับจับหอกนะครับนี่สามารถเอาหอกมาเสียบไว้ตรงร่องมือได้ และอันนี้เป็นมือเอ่อเอาไว้เสียบกงจักรนะครับอาวุธของมัน ต่อไปเป็นชิ้นส่วนอาวุธนะครับพูดถึงกรงจักรแล้วก็นี่เลยครับกรงจักรที่เอาไว้เอามือชิ้นเมื่อกี้นะครับมาเสียบ อันนี้จะเป็นกรงจักรรูปแบบปิดนะครับ รูปแบบปิดเอาไว้เสียบตรงไอ้ตรงช่วงต้นขานะครับนี่ อันนี้ไม่ใช่ไดแคสนะครับ อันนี้จะเป็นกรงจักรรูปแบบเปิดพร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมปา จะมีสองรูปแบบมาให้แบบนี้นะครับ อ่าด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะใช้รูปแบบมืออันนี้นะครับ เสียบเข้าไปตามร่องร่องนิ้วของมันนะครับ อ่ะเล็งดีๆนะครับค่อยๆกดเข้าไป อ่ะเนี่ยครับออกมาเรียบร้อยก็จะประมาประมาณนี้นะครับเอาร่องนิ้วยัดเข้าไปในรู เนี่ยพร้อมแบบพร้อมขว้างได้เลย อันนี้เราจะเห็นได้ในหนังเรื่อง Predator สอง นะครับภาคสอง นี่ถ้ารูปแบบปิดก็เอามาเสียบตรงนี้นะครับแปะเข้าไปกดเข้าไปแน่นๆให้มันลงในร่องนะครับ โอเค ต่อไปเป็นชิ้นส่วนเกราะแขนนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนออกมาได้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันว่ามันเป็นปืนหรืออะไรนะครับลืมไปแล้ว เนี่ยครับชิ้นส่วนมันก็จะกลายเป็นเกราะที่ยกยกตัวขึ้นมาเผยออกมาเนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดนะครับ ถ้าใครเป็นแฟน Predator ก็ร้องอ๋อแน่นอนครับตัวนี้ก็คือระเบิดเวลา ทำลายตัวเองนี่นะครับ อันนี้เป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นหอกมีมาสองรูปแบบครับรูปแบบหดเอาไว้พับเก็บนะครับนี่ มาเป็นเหมือนคัมภีร์เลยนะครับ <laughs> ลวดลายอักขระทำได้โอเคนะครับสวยเลย ตัวนี้ไม่ใช่เหล็กเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้รูปแบบยืดออกมานะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Hot Toy นะครับมันก็สามารถหุบลงมาเป็นรูปแบบของการพับเก็บได้นะครับแต่อันนี้จะเป็นแบบตายตัวเลย อ่าแล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นปืนปืน sniper อันนี้เป็นรูปแบบพับเก็บนะครับมาเป็นก้อนๆแบบนี้จะเป็นแบบแพ็คไว้ตรงหลังนะครับ จะมีอันนี้เป็นร่องเสียบ เป็น พี วี ซี นะครับแบบนี้ ไม่มีอันนี้ไม่มีจุดขยับอะไรใดๆนะครับ เป็นก้อนๆอ่าอันนี้เป็นแบบคลายตัวออกมานะครับกลายเป็นรูปร่างของปืนปืนไรเฟิลนะครับ นี่อย่างเท่เลย อ่าเจ้าตัวนี้มันจะมีจุดขยับด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน ก็อันนี้ครับหนึ่งจุด เป็นขาตั้งนะครับเหมือน sniper ของหน่วยทหารเลยนะครับนี่อันนี้สามารถยืดออกมาได้ด้วยยืดปากกระบอกนะครับ อืมโอ้ตรงมีดาบปลายปืนด้วยนะเนี่ย ตัวขาตั้งก็จะมีมาให้สองขาแบบนี้นะครับ เอาไว้เป็นแบบพลแม่นปืน นี่หน่วย sniper นะครับ สามารถขยับได้แบบนี้ อ่านอกนั้นไม่มีจุดขยับแล้วนะครับ อ่าพับเก็บพับเก็บพับเก็บก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้ก้อนเหมือนดักแด้เนี่ยครับ <laughs> ไม่ใช่หนอนไม่ใช่ดักแด้นะครับเป็นเหมือนเอ่อเป็นแพ็คปฐมพยาบาลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ตรงด้านหลังของมัน เนี่ยครับด้านหลังจะเห็นเป็นเป็นเหมือนแถบตรงนี้ครับสามารถกดลงไปตามร่องได้เลย อ่านี่ครับอันนี้เป็นแบบแรก จะเป็นไอตัวเป็นเหมือนอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะครับถ้าจากภาคแรกภาคสองก็จะเห็นได้นะครับเป็นตัวเหมือนเป็นเข็มฉีดยา แล้วก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นปืนไรเฟิลแบบพับเก็บได้นะครับเป็นแบบพกพา อ่ะต้องทำอย่างนี้ครับโอ้ยหล่นหล่นหล่น อ่ะประมาณนี้นะครับนี่โอ้อย่างเท่เลยอ่ะโอ้ เป็น sniper พลแม่นปืนจากต่างดาวนะครับสายพันธุ์ยุทธจา นี่อันนี้ดูในหนังก็ไม่รู้นะครับมันไม่ได้บอกว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นพลแม่นปืน อย่างเท่อะ อ่าชิ้นต่อไปนะครับเป็น effect part ของปืนนะครับปืนบริเวณเกราะไหล่ของเจ้า Predator ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบอ่าเป็น พี วี ซี แบบทึบๆตันๆเนี่ยนะครับอันเนี้ย เสียดายถ้ามันเป็นแบบ effect part แบบใสๆนะครับคงจะสวยกว่านี้เยอะเลย เอามาเสียบแบบนี้นะครับมันจะมีร่องของมันนะครับ เอาให้ให้มันตรงตามร่องของมันก็จะแน่นหนาแบบนี้ครับ ทำท่าแบบปล่อยแสงพิฆาตเหยื่อนะครับ นี่ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาดูจุดขยับของเจ้า Scout Predator กัน มาดูส่วนหัวกันก่อนครับส่วนหัวสามารถขยับหันซ้ายหันขวาได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะค่อนข้างติดนิดหนึ่ง กระดกหัวขึ้นลงได้นิดนิดนิดหน่อยๆครับไม่ได้มาก อ่าประมาณนี้เองครับ เนี่ยได้มากสุดได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ช่วงผมนะครับช่วงผมที่ถูกใจผมมากๆเลยแยกเป็นเส้นๆแบบนี้ ดูแบบดูดีอ่ะ ดูแพงเลยแหละ แล้วก็ตัวปืนตรงหัวไหล่นะครับก็มีจุดขยับแบบนี้หมุนหมุนไปหมุนมาได้หมดเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะพลิกหันเก็บแบบข้างหลังแบบนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้เป็นสภาพแบบพับเก็บนะครับ หมุนให้มันลงดีๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเป็นการพับเก็บปืนแล้ว มาดูจุดขยับช่วงแขนกันบ้างนะครับก่อนอื่นเกราะหัวไหล่อันนี้เลย เกราะหัวไหล่จะเป็นชิ้น พี วี ซี นะครับที่มีความอ่อนนุ่มก็จะไม่ค่อยติดขัดอะไรเท่าไหร่นะครับสามารถขยับแขนได้ค่อนข้างดีเลย นี่ครับ กางแขนออกมา แบบนี้ หมุนแขนได้แบบนี้นะครับ นี่กางแขนออกไปด้านข้างได้แบบนี้เลย ก็จะมีข้อต่ออยู่หลายจุดนะครับบริเวณช่วงแขนช่วงต้นแขนเนี่ย เราสามารถหมุนชูแขนได้เลยแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเราฝั่งนี้บ้างนี่ชูสองมือเลยครับ การขยับค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ช่วงงอข้อศอกนะครับเดี๋ยวลองดูจะได้เยอะแค่ไหน อ่ะด้านนี้ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าด้านนี้นะครับโอ้ได้เยอะมากๆเลยเนี่ยเยอะกว่าอีก เพราะไม่แน่ใจนะครับเพราะเพราะว่ามันจะให้ทำท่าแบบเล็งปืนยิง sniper หรือเปล่า มันเลยทำให้ แขนขวานะครับงอได้มากเลย เนี่ยแขนซ้ายมันได้ประมาณนี้เองไม่เท่าแขนขวานะครับ แล้วก็มีข้อต่อช่วงข้อมือนะครับ ที่กระดกได้แค่ขึ้นลง สามารถหมุนตัวเกราะได้ด้วยนะครับ นี่แล้วมีจุดขยับตรงนี้ไอตัวที่เป็นระเบิดเวลานะครับระเบิดตัวเอง อ่าเปิดปิดได้ครับแอะ ข้อมือนะครับก็สามารถหมุนได้รอบ แล้วก็ทำได้แค่กระดกขึ้นลงนะเท่านั้นนะครับจะไม่ใช่บอลจอย แล้วก็จุดขยับช่วงกรงเล็บนะครับที่สามารถ พุบเข้าพุบออกได้แบบนี้นะครับ ช่วงแขนก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นช่วงลำตัว ลำตัวสามารถบิดได้นะครับมีข้อต่อแยกตรงกลางลำตัวแบบนี้ แล้วก็ตรงเอวนะครับเอวก็หมุนได้ มีสองจุดนะครับ การก้มก้มก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกดกดเข้าไปอีก อ่าแอนดูนะครับแอน แอนก็ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ทั้งก้มทั้งแอน ต่อไปเป็นจุดขยับช่วงขากันแล้วครับ ก็สามารถยกขึ้นมาได้ได้มาตรฐานเลยครับเก้าสิบองศา อ่ะผมว่าเกินนะครับยกได้อีกประมาณนี้นะฮะ สามารถกางขาออกไปโอ้ได้เยอะเลยนี่ แหกขานะครับท่าฉีกขา ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้ การงอเข่า งอเข่าได้สุดๆอ่าตอนนี้เก้าสิบประมาณเก้าสิบองศานะครับจะได้เยอะกว่านี้ไหม นี่ได้เลยครับถือว่าเยอะเยอะใช้ได้เลย นี่ทำท่าเท่ๆเลยครับ อ่าแล้วก็จะเป็นช่วงข้อเท้าครับสามารถหมุนพลิกได้หมดหมดเลยนะครับ หมุนรอบหรือว่าจะกระดกเท้าก็ได้ก็ได้นะครับได้นิดหน่อยประมาณนี้เนี่ยก็ไม่หน่อยนะครับได้เยอะเลย อ่าเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนิดๆหน่อยๆ โอเคประมาณนี้
และทั้งหมดก็คือรีวิว Scout Predator จาก Predator สอง ค่าย neca Toys นะครับ ซึ่ง บอกตามตรงเลยนะครับว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจับงานของค่าย NECA นะครับที่เป็น Predator ซึ่งเฮ้ย สวยกว่าที่คิดนะครับ พวก detail รายละเอียดต่างๆ โดยเฉพาะเส้นผมนะครับ ที่มันเป็นเป็นเหมือน พี วี ซี เป็นยางเป็นที่เป็นแยกเป็นเส้นๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นทรงผมที่เป็นก้อนๆแบบเนี้ย อันนี้แบบเฮ้ย ละเอียดงานละเอียดงานเนี้ยบมากเลยนะครับ ก็หลายๆอย่างก็โอเคเลยนะครับ อย่างเช่นการลงสีต่างๆ สมจริงดูแบบเฮ้ยดูสวยดูดุดันดีนะครับ อาจจะมีติแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสไตล์ NECA ที่มันจะมีการลงสีแบบ เลอะๆเคลอะๆนิดนึงนะครับ อย่างเช่นลายของหัวนะครับ อาจจะลงแบบตามสไตล์ NECA ครับ อาจจะแบบ ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ แต่ถือว่าโอเคนะ สวยมาก เนี่ยเส้นผมก็ยังเป็นอย่างเงี้ย เป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ชอบ อาวุธต่างๆก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ จะเป็นชิ้นส่วนของ พี วี ซี ทั้งหมดจะไม่มี die cast นะครับ ก็สำหรับช่องผมก็รีวิว Predator มาก็ก็หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มีทั้ง Hot Toy Figma ก็มีนะครับของ Takeya แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นของ NECA ซึ่งเฮ้ยผมก็ถูกใจนะครับ เผลอๆถูกใจกว่า Figma ซะอีก ใครเป็นสายยวจาแฟนเป็นแฟน Predator นะครับ ต้องจัดเลยนะครับตัวนี้สวยเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้มันมาจากหนังเรื่อง Predator สอง นะครับ จากท้ายเรื่องที่โผล่มาในยานแบบมากันหลายๆตัวเลยนะครับ ผมก็ผมเองก็เพิ่งรู้นะครับว่าเจ้า Scout Predator เนี่ย มันเป็น sniper พลแม่นปืนนะครับ เนี่ยมี sniper มาให้ยิงด้วย ซึ่งมันโผล่มาแวบเดียวนะครับ ไม่ได้โชว์อะไรเลย แค่เดินเดินผ่านๆกล้องนะครับ แล้วก็จบไป อ่ะก็ถือว่าเรามาทำความรู้จักกับ Scout Predator กันนะครับในคลิปนี้ ก็ส่วนสำหรับราคานะครับ ตัวนี้สนนราคาประมาณนี้ ก็สำหรับตัวนี้ใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ผมว่าหาไม่ยากเลยตอนนี้ เอาละครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ